เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ก่อนข่าวมาเนี่ย 3 ทุ่ม 45เนี่ยคุณ F5 เลยนะ หรือ refresh นะ แล้วก็ดูนะครับ ถ้ามันมีสัญลักษณ์ buy กับ B ผสมกันตรงเนี้ย แล้วราคามันอยู่ในกรอบโซน แนวรับข้างล่างคือแนวรับข้างบนคือแนวต้านนะครับ สมมุติถ้ามันแจ้ง sell ในกรอบเนี่ย ช่วงข่าวนะ ต้องให้ข่าวมันออกไปก่อนนะครับ ไปที่นาฬิกาก็ได้ แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ Red Hat ตั้งเลย buy label หนึ่งอัน นี่ buy new อะไรก็ว่าไป ข่าวจะออก แล้วก็ไปตั้งอีกเพิ่มอีกอันหนึ่งมันไม่มาวะค้างเลยเว้ยแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้วโอเค แล้วก็ไปตั้งอีกอันหนึ่งนะครับ ใกล้ๆข่าวค่อยไปตั้งนะ ไม่ใช่ไปตั้งตอนนี้นะ sell label ก็คือมันจะแจ้งสัญญาณ sell sell จ้าอย่างนี้ก็ได้ก็สร้างไว้ ทีเนี้ย เวลาข่าวออกมันได้แค่สัญญาณเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ได้จ่ายตังค์ก็เอาเป็นว่าถ้ามันย่อขึ้นก็ตั้งเป็น sell จ้าไปแล้วกัน คือถ้าตั้งราคาปกติมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าตั้งแบบพิเศษมันต้องจ่ายตังค์ไง คือจะตั้งอย่างนี้ก็ได้ ตั้งสมมุติว่ามันย่อลงมาเพื่อขึ้นใช่ไหมก็กะเอา 2012อ่ะสมมุตินะครับ บวกนะครับ ราคานะครับ 2012 ให้เขียนว่าราคาน้อยกว่าก็ได้นะครับ ต่ำกว่าสายย่ออ่ะสายย่อ ลง สร้าง ทีเนี้ยพอราคามันย่อเข้ามาในกรอบแล้วมันแจ้งนะครับ buy ก็คือเอาง่ายๆ ตรงนี้เราแก้ไขใหม่แล้วนะครับ เราจะไม่เอาเป็นalert sell แล้ว ก็แก้ลบทิ้งไปแล้วอ่ะคือเราจะเอา buy หรือจะ sell ต้องเลือกเอาสักอันหนึ่งนะครับ ก็ไปเลือกที่ Red Hat ใหม่ เลือก buy label signal จ้า ก็คือความหมายก็คือ ถ้าราคามันย่อเข้ากรอบ แล้วมีสัญญาณ buy เนี่ยมันจะ alert เข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าต้องใกล้ๆข่าวก่อนนะ คือผมก็ถึงบอกว่าใกล้ๆข่าวมันถึงดูราคาได้ ตอนนี้มันดูไม่ได้ เพราะมันยัง sideway อยู่อย่างเงี้ยนะ เอาแบบว่าประมาณนี้นะ อัดภาพไปด้วยมันก็เลยกระพริบกระพริบอย่างนี้แหละนะครับ เคลียร์นะครับ ประมาณนี้นะ ลองดู อ่ะสมมุติว่าข่าวมานะครับ แล้วมันแจ้ง buy สมมุตินะครับ ให้คุณกาง grid ออกมาเลยนะครับ ติ๊ก virtual TP ขายหมูไว้เลยเรียบร้อย ใส่หลอดให้เรียบร้อยนะครับ ผมมีหมื่นกว่าล้าน ผมก็ต้องใส่หลอด20ขายทีก็ขายเป็นล้านอ่ะ หมูเป็นล้าน ก็ใส่ gap ไว้สัก5 pip ก็ได้ไม่ต้องถี่มาก แต่ว่าซอยเนี่ยซอยยับเลยนะครับจะเอา20ไม้30ไม้แล้วแต่คุณแล้วแต่หลอดที่คุณใส่นะแล้วคุณก็มาแล้วข่าวใช่ไหมครับ กดปาก ทีนี้ถ้ามันกระชากลงก่อนมันก็ไม่ติดออเดอร์ แต่ถ้ามันกระชากขึ้นไปเลยก็คือเราได้เงินเลยไง แล้วก็ warp หนีไปเลย close all profit ให้เรียบร้อย คือการเทรดรอบนี้มันจะจบภายใน5 นาทีมันจะไวมาก นะครับ แต่ว่าต้องรอสัญญาณมาก่อนนะครับ แล้วการใช้ buy stop กับ sell stop เนี่ย มันจะได้เปรียบเพราะว่ามันเป็นการที่เกี่ยวราคาแล้วติดออเดอร์ ไม่ใช่ว่า sell limit sell limit เนี่ยถ้ามันย่อแล้วมันผิดทางนี่คือเราต้อง martingale นึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ buy stop หรือ sell stop เท่านั้น นะครับ ไม่แนะนำให้กางสองทาง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวฝั่งใดฝั่งหนึ่งติด แล้วมันสวิงไปอีกฝั่งหนึ่งคุณจะเสียเปรียบ คุณรอให้มันชัดๆ แล้วก็กดกางตามแค่นั้นจะง่ายกว่าประมาณนี้ครับ